กันในทางการเมืองซึ่งโอเคเราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามของการที่จะใส่ร้ายกันทางการเมือง เราก็มีหน้าที่จะต้องอธิบายให้เห็นอย่างที่ผมกำลังอธิบายอยู่ขณะนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราเนี่ยมีความคิดเห็นตรงกันว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองสงบเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีทางการเมือง นะครับเพราะถ้าจะใส่ร้ายป้ายสีทางการเมืองในลักษณะนี้เนี่ยมันมีอีกหลายเรื่องที่พูดได้
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่าเราไม่ควรพูด
ครับ
เพราะพูดแล้วเนี่ยมันมีความเหมาะสมไม่เหมาะสมหลายเรื่องในสิ่งเหล่านี้ ก็เลยอยากจะฝากไว้เท่านั้นเองว่าไม่ควรจะพูดกันในสิ่งเหล่านี้ต่อ
ครับ เดี๋ยวจะกลับมาเรื่องพรรคใหญ่จ้างพรรคเล็กจ้างลงจ้างล้มอะไรเนี่ยนะครับกลับมาที่อาจารย์วีระศักดิ์นิดหนึ่งเห็น
ครับ
มีตารางมาฮะ ทางเลือก
ตาราง
ออกพระราชกฤษฎีกาวันไหนวันรับสมัครวันไหนอะไรยังไง
ตารางที่เห็นนี้ผมผมได้มาจากน้องๆสื่อมวลชนนะครับผมบอกว่าเป็นตารางที่ที่มีแจกกันอยู่ในห้องประชุม
ครับ ฮะ
ที่กกตในวันนี้ตรงนั้นเองที่ผมมองแล้วก็บอกว่าเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งนั้นเนี่ยเป็นอำนาจขององค์กรใช่ครับแล้วก็เห็นด้วยกับที่ท่านวัฒนาพูดว่าเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งแต่พอจะไปถึงช่องที่บอกว่ากำหนดวันลงพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องพึงระมัดระวัง
อืมอืม อ๋อครับ อืม
นะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ย จริงๆไม่มีช่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ยแปลว่าให้เลือกตั้ง ภายในเวลาไม่เกินหกสิบวัน คำว่าไม่เกินนี่มันยืดหยุ่นอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่จริงๆไม่ไม่อยากให้ไปยุ่งกับเรื่องวันลงพระราชกฤษฎีกา
ครับ อืม
แต่เอาเป็นว่าจะกำหนดวันเลือกตั้งวันรับสมัครเปิดวันรับสมัครกลุ่มไหนแบบใดไม่ค่อยติดใจ
ครับครับเมื่อช่วงต้นรายการถามประชาธิปัตย์กับไทยรักไทยแล้วความเห็นเรื่องเก้าสิบวันจะทำให้เกิดการย้ายพงย้ายพรรคตั้งพรรคใหม่อะไรยังไงมากน้อยแค่ไหน
นะครับ คือในที่สุดแล้วเวลานี้ก็จะทำให้มี ตัวเลือกกับประชาชนมากขึ้น
ครับ
อันหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือ บรรดาที่เป็นสวที่เพิ่งหมดวาระนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เขาก็คงมีโอกาสในการที่จะมาลงในครั้งนี้ด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือจากผลของคะแนนโนโหวตในครั้งที่แล้วนะครับก็ย่อมจะทำให้ผู้ที่ มีคะแนนแพ้โนโหวตเนี่ย ก็อาจจะต้องอยู่ในภาวะที่กังวลนิดหน่อยว่าแล้วจะยังไงแล้วจะมีความมั่นใจอะไรยังไงตรงนี้ครับที่เราเห็นว่า
ครับ
ในแง่สาระเนื้อหาของมันแล้วเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นละ ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเขาจะตามไปเลือกใครพรรคใหม่ก็เกิดได้ทันนะครับ หรือว่าการเคลื่อนย้ายไปมาแล้วก็แน่แน่แน่นอนเลยครับว่าทุกๆพรรคก็จะมีคนเข้าคนออกเป็นของธรรมดา
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องสาระแต่ในเรื่องรูปแบบแล้วเนี่ยเราก็ยังมองอยู่อยู่ดีนะครับว่า ในภาวะนี้เนี่ยเราอยากจะให้สังคมได้ ได้ มองให้เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ปกติละ
ครับ
เป็นการเลือกตั้งที่มีเหตุผลและสภาวะการพิเศษ
อืม
อันหนึ่งที่มองได้เห็นชัดๆก็คือว่าการที่ทางฝ่ายตุลาการบอกว่าภารกิจของท่านจะยังไม่สิ้นสุด
ครับ
จนกว่าที่จะได้มีการจัดการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม แล้วก็สามารถเปิดสภาจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้แล้วท่านก็จะถอยกลับเข้าสู่ที่ตั้งของท่าน ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดมาไม่ต้องไปอ้างรัฐธรรมนูญมาตราไหนเลยนะครับ
อืม
แต่ประชาชนทุกคนพึงพอใจ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกสบายใจ ตรงนั้นเป็นเรื่องศรัทธาเพราะฉะนั้นประเด็นเดียวกันก็คือว่าเรื่องวันเวลาเป็นเท่าไหร่ไม่สำคัญกับเรื่องของท่าทีท่าทีและศรัทธาถ้าหากว่ามีท่าทีและศรัทธาที่เป็นที่เป็นไปในเชิงบวกผมเชื่อว่าบ้านเมืองไปรอดแน่ครับ
อืมครับในในวันนี้ประชาธิปัตย์กับไทยรักไทยมาพร้อมกันนะฮะ เรื่องพรรคใหญ่จ้างพรรคเล็ก ทางนี้บอกว่าทางนี้บอกว่าทางนี้จ้างให้ลง ทางนี้บอกทางนี้จ้างให้ล้ม ตกลงวันนี้ข้อมูลนะจนถึงวันนี้ที่ออกมาเผยแพร่ตามสื่อมวลชนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับคุณวัฒนาไทยรักไทยจะอธิบายยังไง
คือผมมองอย่างนี้นะครับ <coughs> คือเราเองเคยลงเลือกตั้งนะครับผมเองเคยมี กรรมการระดับอนุ นะเรียกมาสอบถาม นะครับมาสอบถามในเรื่องของว่าเอระหว่างหาเสียงรับปากว่าจะให้นู่นให้นี่
ครับ
นะครับผมบอกว่าเอ๊ะท่านผมก็คุยเขาอย่างเงี้ยเอ๊ะท่านได้อ่านนโยบายของพรรคเราหรือยังยังไม่ได้อ่านผมบอกเฮ้ยคุณเป็นอนุจะมาไล่จับผมเนี่ยคุณยังไม่ได้อ่านเลยหรือว่านโยบายแต่ละพรรคที่เขาลงแข่งขันกันเขามียังไงนี่เป็นนโยบายพรรคผมผมก็เอา โบชัวให้ท่านั้นจบ
ครับ
ก็คือกองทุนหนึ่งล้านหาว่าผมสัญญาจะให้ตามชุมชนเรียกผมไปสอบ เนี่ยจะให้เป็นเหลืองใบแดงผมคล้ายๆอย่างเงี้ยผม ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าจากตรงนั้นมาเนี่ยและก่อนและการเลือกตั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ต่างจังหวัดเนี่ย ทำให้ความน่าเชื่อถือของอนุ บางอนุ ที่ตั้งขึ้นไปเพื่อไปดูแลเรื่องให้ใบเหลืองใบแดงหรือสอบข้อเท็จจริงอะไรก็ตามทีเถอะ เราต้องยอมรับว่าที่ดีก็มีที่ไม่ดีและไม่น่าเชื่อถือก็มีนะครับฉะนั้นณบัดนี้เนี่ยหันกลับมาดูที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ ผมมองงี้ผมมองว่าอนุเนี่ยเป็นเรื่องการสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นไปแสวงหาข้อมูลเท่าที่จะทำได้ก่อนแต่ต้องเป็นความลับ แล้วมาเข้าชุดใหญ่ ชุดใหญ่พิจารณาแล้ว ถ้ามีมูลคล้ายๆอย่างเงี้ยถ้ามีมูลปั๊บชุดใหญ่ก็จะเริ่มเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้การแก้ต่างกันซะผลทั้งหมดเนี่ยต้องเก็บเป็นความลับเพราะไม่กระทบสิทธิผู้อื่นเลย ไม่งั้นจะก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่น นะครับแล้วยิ่งเรื่องยุบพรรค ผมถือว่าเสียหายมากนะ คำเหล่านี้ไม่ควรออกมาจากอนุเลยแม้จะเป็นความเห็นก็ต้องเป็นความลับ ในชั้นอย่างนี้เนี่ยคณะกรรมการเองยังเก็บความลับไม่อยู่ผมมองงี้นะครับ เมื่อยังเก็บไม่อยู่เนี่ยจะถามให้ผมจะเชื่อถือหรือ กับผลสอบหรือตัวบุคคลซึ่งเป็น อนุนั้นกรรมการในอนุนั้นโดยผมไม่กำหนดว่าใครก็ตามที่ ถ้ากลไกขององค์กรเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บความลับตรงนี้ได้แล้วผมจะเชื่อถืออะไรอีก
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผลสอบและผลมันเนี่ยมันเสียหาย ต่อพรรคการเมืองจะพรรคเล็กพรรคใหญ่ก็ถือว่าเสียหายเพราะเขามีสมาชิกของพรรคของเขาอยู่ ประชาชนก็รักพรรคเหล่านี้เขาอยู่คนในพรรคนี้อยู่เหมือนกันผลมันกระทบมันร้ายแรงมาก
ครับ
ฉะนั้นต้องเป็นลับแน่นอน แต่ผมแปลกใจว่าออกมาตั้งนานแต่ไม่เห็น คณะกรรมการอนุชุดนี้ได้ออกมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องออกมาดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ที่เอาที่ทำให้เขาเสียหายก็คือความลับออกมาหรือถ้าเป็นจริง ก็ต้องบอกว่าความลับเหล่านี้ออกมาได้ยังไงเขาก็ต้องไปแสวงหา
ครับ
ว่าใครกระทำความผิด
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องของกลไกของบทบาทอำนาจหน้าที่ของอนุ
อนุกรรมการกกต
กับกรรมการกกต
ครับ
เมื่อวานผมก็บอกว่าเอ๊ะท่านโทษต้องขออนุญาต ทางประชาธิปัตย์นิดนึงท่านองอาจว่า เอ๊ะที่อนุท่านเชื่อเอาเป็นเอาตายที่อนุที่ชุดใหญ่กรรมการกกตท่านบอกไม่เชื่อถือ
อืม
ผมคอมเมนต์เป็นหลักการเท่านั้นเองไม่ได้ลงลึกว่ามันคือเรื่องอะไร
อืม
แต่ตอนนี้ย้อนมาในภาพที่ผมมองอยู่ข้างนอก
ครับ
ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคคนหนึ่งหรือเป็นอดีตสสคนหนึ่ง
ต้องขอต้องขอต้องขอสั้นๆแล้วนะครับครับ
นะครับว่าเนี่ย ผมเห็นคนออกมาแล้วอ้างว่าเป็นพยาน
อืม
นะครับของฝ่าย พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะก็ให้ร้ายไทยรักไทย เสร็จแล้วกลับหลังอีกทีให้ร้ายพรรคประชาธิปัตย์อีก พอโยงใยไปปรากฏคนเหล่านี้อยู่เป็นคนในแวดวงการเมืองเนี่ย ถ้าถามผมในในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ยผมบอกพยานปากนี้เชื่อไม่ได้หรอกครับ มันจะทำให้ ทำไมฮะ ความน่าเชื่อถือพยานเหล่านี้เกือบจะหมดเลยน้ำหนักคำพยาน
อืม
คำพยานและจะทำให้เราทะเลาะกันเอง โดยโดนกล่าวกันไปกล่าวหากันไปกล่าวหากันมา และผลของมันคือมันมากมากถึงขนาดบอกจะยุบพรรคประชาธิปัตย์จะยุบพรรคไทยรักไทย
อืม
เฮ้ยโทษนี่พรรคใหญ่นะทั้งคู่เลยนะ
อืมอืม
แล้วทำไมมี ไม่ใช่หมายความพรรคอื่นไม่มีและอยู่ไม่ได้นะครับไม่ใช่แต่กำลังบอกว่าบัดนี้สังคมแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองทั้งสองพรรคเนี่ย มันเยอะนะ
อืม
ฉะนั้นต้องระมัดระวัง
ครับ
แต่ที่ออกมาเนี่ยพยานคำพยานเหล่านี้เนี่ยเป็นพยานซึ่งเราฟังต้องออกทีวีแล้วเนี่ยคือกลับไปกลับมาให้ร้ายพรรคนี้บ้างให้ร้ายพรรคนี้บ้าง ถ้าถามผมผมก็บอกว่าพยานนี้ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
นะครับแล้วพยานเหล่านี้เองเนี่ยนะครับก็มีคนที่จะออกมา ถ้าออกมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย ความน่าเชื่อถือทั้งสองฝั่งนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งผมฝั่งเดียวนะอย่างนี้น้ำหนักคำพยานไม่น่าจะเชื่อถือด้วยซ้ำไปฉะนั้นผมก็อยากจะดูต่อเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยผลมันกระทบ มันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับคุณองอาจเชิญครับ
คือผมคิดว่าจะถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่เนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เคยพูดถึงนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือว่าเมื่อเราพบว่า มีประจักษ์พยานหลักฐานพอสมควร นะครับที่มีพรรคการเมืองใหญ่ไปจ้างพรรคการเมืองเล็กให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง เราก็เอาประจักษ์พยานหลักฐานทั้งหลายแหล่เนี่ยไปมอบให้กับกกต.
กกต.ก็ไปตั้ง อดีตรองประธานศาลฎีกาเป็นประธานซึ่ง
ครับ
เป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในกกต.หลังจากที่ท่านเกษียณมาแล้ว จากทางศาลนะฮะท่านท่านอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีนายตำรวจจำนวนหนึ่งซึ่งก็อยู่ในกกต.อยู่แล้วมีคนนอกเป็นคนเดียวที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์ เข้าไปร่วมอยู่ในอนุกรรมการชุดนั้นเท่าที่ผมมาทราบทีหลังจากการชี้แจงของกกต.นะครับคณะอนุกรรมการชุดนี้ก็พิจารณาออกมานะครับ ว่ามีการว่าจ้างจริง มีพรรคการเมืองรับจ้างจริง นะครับรายละเอียดการพิจารณาว่าไงผมจำไม่ได้ทั้งหมด และกกต.ชุดใหญ่ นะครับ ก็ได้พิจารณายุบพรรคการเมืองสองพรรคนั้นที่ไปเกี่ยวข้องกับการว่าจ้างเรียบร้อยแล้ว
ครับ นี่ถือว่าการจ้างมีมูล
ก็ผมก็ถามพวกเราว่ามีหรือไม่มีถ้าไม่มีจะไปยุบเขาทำไม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไปสอบถามกกต.ว่าเราสืบสวนสอบสวนต่ออย่างไรจากที่อนุเขาทำมาอย่างที่คุณวัฒนาพูดถูกต้องกกต.ชุดใหญ่ก็ต้องสืบสวนต่อ เมื่อคุณยุบพรรคเล็กไปแล้วก็ต้องสืบสวนต่อไปถึงพรรคใหญ่ว่าใครจ้างจ้างจริงไหมอย่างไร
ครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะคุณยุบพรรคสองพรรคไปแล้วคือพรรคพัฒนาชาติไทยกับพรรคแผ่นดินไทย กกต.ก็บอกต่อสาธารณชนว่าภายในสิบวัน จะให้คำตอบได้นะครับว่าจะจัดการอย่างไรกับพรรคใหญ่ที่จ้างเพราะอยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่ขณะนี้ผ่านมาหนึ่งเดือน หลังจากที่ทางกกต.พูดนะครับว่าจะสอบสวนภายในสิบวันแล้วก็จะบอกได้ก็บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยไปบอกหรือพวกเราไม่เคยไปบอกว่าต้องยุบพรรคนั้นพรรคนี้อะไรทั้งสิ้น
ครับ
เราเอาสิ่งที่เราพบข้อมูลทั้งหมดไปมอบให้แน่นอนที่สุดในประจักษ์พยาน ของสองพรรคนี้ของพรรคแผ่นดินไทยเนี่ยออกมาปฏิเสธ นะครับแต่แน่นอนที่สุดครับ ขณะนี้เราก็ได้ฟ้องร้องแล้วขึ้นศาลเมื่อไหร่ก็จะได้มาดูกันว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธ นะครับกับสิ่งที่คุณยอมรับ ผ่าน วี ซี ดี ที่เราอัดไว้ตามความยินยอมของประจักษ์พยานเนี่ยนะครับ
ครับ
อันไหนความจริงมากกว่ากัน สิ่งที่คุณให้การแล้วก็เซ็นชื่อรับรองแก้ไขแม้แต่พิมพ์ผิดคุณยังแก้บอกว่าพิมพ์ผิดนะที่ตัวเองให้การ
อืม
นะครับไปรับเงินจากใครยังไงอะไรแต่บอกหมดแล้วก็มีประจักษ์พยานหลักฐานโอนเงินกันอะไรยังไงหมด นะครับถึงแม้คุณจะมาพูดทีหลังว่าไม่ได้ทำไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับก็ไปว่ากันในศาลเรื่องนั้นแต่ประจักษ์พยานอีกชุดหนึ่งซึ่งยังไม่กลับคำให้การอีกสามคน
ครับ อืม
ของพรรคพัฒนาชาติไทย พร้อมจะให้ศาลแล้วก็เป็นพยาน
ครับ
นะครับว่าไปพบกับใครพรรคใหญ่คนไหน นะครับไปรับเงินกันตรงไหนยังไงไปประชุมกันที่โรงแรมไหนแล้วบอกให้ประชุมคนไปลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยที่จะจ้างลงในอย่างไร กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ทั้งหมดผมถามว่าถ้าไม่ผิด กกต.ไปยุบพรรคเล็กทำไมอันดับแรก
อืม
ซึ่งเป็นผู้ รับจ้างมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้ก็อยู่ที่กกตก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนถึงพรรคใหญ่ ว่าคนที่ระบุในพรรคใหญ่เนี่ยแน่นอนที่สุดพรรคการเมืองอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะฮะอาจจะไม่ถึงขั้นยุบพรรคก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของคนเหล่านั้นทำ ตามภาระหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลภาคนั้นโซนนั้นเขาก็เลยไปทำสมมุติอย่างนั้นนี่ก็ต้องพูดด้วยใจเป็นธรรมนะฮะ เราถึงไม่เคยไปบอกว่าจะต้องไปยุบพรรคนั้นพรรคนี้
อืมแต่ว่าไทยรักไทยวันนี้ไปยื่นให้กกต
ฮะ
ยุบพรรค ประชาธิปัตย์นะ
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
เราเพียงแต่ไปยื่นให้กกตพิจารณาสอบสวนข้อเท็จจริงการว่าจ้างกันลงสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องของการทำให้ถูกต้อง
ครับ
เป็นเรื่องของการขัดกับระบอบประชาธิปไตย นะครับขัดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายผิดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับส่วนที่มาบอกว่าเราเนี่ยควรจะยุบพรรคเราไปยื่นที่กกต นะครับผมถามว่าจะมายื่นที่กกตยุบพรรคประชาธิปัตย์ได้ยังไง นะครับเราไปทำอะไรผิดตรงไหนเราไปร่วมมืออะไรยังไงตรงไหนสมมุติบอกว่าเราไปจ้างพรรคเล็กให้ล้มเลือกตั้ง ผมถามคุณเติมศักดิ์ถามพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ มีพรรคการเมือง ยี่สิบสามสิบ พรรคทำไมผมพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องไปจ้องจ้างสามพรรคเนี่ย
ครับ
นะครับ พรรคพัฒนาชาติไทยพรรคแผ่นดินไทยพรรคชีวิตที่ดีกว่ามีพรรคการเมืองยี่สิบกว่าพรรคทำไมไม่ไปจ้างอีกยี่สิบกว่าพรรคนี่ก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเอาทำไมไม่ไปจ้างพรรคคนขอปลดหนี้ นะครับซึ่งหัวหน้าพรรคก็รู้จักกันมาก่อนด้วยคุณกุศลซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ
ครับ
แล้วส่งลงสมัครรับเลือกตั้งเยอะแยะถ้าต้องการจะล้มเลือกตั้งจริง
ครับเอาละครับ
นะครับก็มีสามพรรคเนี่ยซึ่ง เราไปจับได้ นะครับว่าไปรับจ้างเขาลงสมัครรับเลือกตั้งก็เลยพยายามหาคนในสามพรรคเนี่ยมากลับคำให้การแล้วก็มาป้ายเรากลับมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับก็ไปพิสูจน์กันในศาล
ครับ
เพราะสิ่งนี้เนี่ยได้ดำเนินการฟ้องร้องกกตแล้วด้วย นะครับแล้วก็เรื่องก็ไปสู่ศาลแล้วทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้พิสูจน์ในศาลแต่ผมยืนยันว่าเราไม่ได้ไปจ้างพรรคการเมืองไหนเพื่อจะไปล้มเลือกตั้งแน่นอนเพราะ โดยเหตุโดยผลเนี่ยเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปล้มเลือกตั้ง นะครับมันต้องมีพรรคการเมืองไปลงสมัครแน่นอนแต่จะมีเมื่อไหร่ยังไงเพราะกกตก็คอยช่วยที่จะให้มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยืดเวลากันไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าไม่มีแน่แล้วก็ไม่วิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น
ครับเอาละครับสุดท้ายนี้คงให้ทั้งสามท่านอาจจะคนละหนึ่งนาทีนะฮะห้าเดือนจากนี้ไป ห้าเดือนข้างหน้านี้เราก็จะยังไม่มีสภา เราจะยังไม่มีรัฐบาลตัวจริงเสียงจริงมีแค่